สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับเป็นช่อง หาแนวทางนะครับ หาแนวทางในการ จัดซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับ <coughs> อ่ะมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันครับ ใกล้แล้วครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วกับวันผ่านน้ำนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เลขลับกทมนะครับ เลขลับกทมครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข่าสองแปดนะครับ เอ้ย นี่ครับ ตัดอยู่หม่องนี้สองแปด งวดนี้เพิ่นให้มาสองหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ สองหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นะครับ สองหนึ่งเจ็ด กับหนึ่งสี่นะครับ อย่าลืมตัดด้วยครับ บนล่างได้นะครับ อย่าลืมตัดด้วยครับ อาจจะเป็น หนึ่งเจ็ด สองหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ เอาแคปหน้าจอเลยครับ โอเค ไปกันต่อเลยเนาะครับ ต่อไป เลขปู่ห้าหมื่นนะครับ เลขปู่ห้าหมื่นนะครับ เพิ่นให้ เพิ่นว่าสามตัวนี้ต้องเข้าแน่เพิ่นว่า มี นี่ครับ มีหนึ่งสามตัวนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสี่สี่ หนึ่งห้าห้า ผู้ใดมีตัวเด่นโต ตัวเด่นตัวใดก็เอามาจับได้นะครับ หรือว่ามีดับ มีเลขเกิดเลขดับตัวใดก็เอามา ตัดออกได้นะครับ นี่ครับปูหาเมือนเพิ่นว่าเขาแถ่สามตัวเพิ่นว่าแคปหน้าจอเลยครับ โอเค เลขอาจารย์วัดป่านะครับ ต่อไปเป็นเลขอาจารย์วัดป่า เลขอาจารย์วัดป่าเพิ่นให้ สามโตนะครับ เพิ่นให้หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสองเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง สองโตเพิ่นสามโตนี้เพิ่นเน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เพิ่นเน้นเก้าศูนย์หนึ่ง สองโตมีหนึ่งสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองเก้า หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็มีเจ็ดศูนย์ สี่สอง สองศูนย์นะครับ สองโตนี้เพิ่นเน้นไปที่เจ็ดเก้ากับสองเก้า อ่า บนล่างนะครับ บนล่าง ผู้ใดมีเลขเกิดเลขดับก็เอามาตัดได้นะครับ ที่ดังๆนะครับ ที่ดังๆก็จะมีแปดเก้า แต่เพิ่นเน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ โอเค ไปเลยเนาะครับ เลขอาจารย์อุดร เลขอาจารย์อุดรเพิ่นแม่นแห้งเลยครับนี่ เพิ่นเพิ่นแม่นเลขอาจารย์เจ้านี่ เลขอาจารย์อุดรเพิ่นให้สามตัว สามตัวบนนะครับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ เพิ่นเน้นไปที่หนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นว่าพระธุดงค์บอกเพิ่นนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ สองตัวบนล่างนี่เพิ่นให้ สองห้า สามหนึ่ง หกศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดสามนะครับ นี่ครับหกศูนย์กับเก้าศูนย์กับมาจากนี่นะครับหกศูนย์เก้าศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์ สองห้าสามหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดสาม อ่าแคปหน้าจอเลยครับ เลขอาจารย์อุดรนะครับ เลขอาจารย์อุดร แม่นมาก งวดที่แล้วพระกเขานะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์สายนะครับ เลขอาจารย์สาย เลขอาจารย์สายนี่เพิ่นให้สามตัวบนหนึ่งสี่เก้าตัวเดียวนะครับหนึ่งสี่เก้าสามตัวบน สองตัวบนล่างนะครับเพิ่นให้แปดเจ็ดสองเจ็ดสองเก้าหนึ่งเจ็ดสองหกสี่เก้านะครับ แคปหน้าจอเลยครับ คือกับเจ้าใดแน่เนาะ มีแนวทางเดียวกันบ่ นี่ครับเลขอาจารย์สายกับเลขอาจารย์วัดป่าสิคือคือกัน สองเก้าครับ สองเก้าหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเลขอาจารย์สาย อ่ะไปกันต่อนะครับ แคปหน้าจอหรือเปล่าครับเอาแคปหน้าจอก่อนก็ได้ครับ ต่อไป เลขพระอาจารย์ปริศนานะครับเลขพระอาจารย์ปริศนางวดที่แล้วเพิ่นเข้าหกเจ็ดตรงๆ แต่เพิ่นให้เป็นล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ก็เลยเอาเป็นบนล่างนะครับ <coughs> เพิ่นให้แปดเก้าแปดเจ็ดสองตัวนี้เลยครับ เพิ่นเน้นไปที่แปดเก้าล่องล่องแปดเจ็ดนะครับ อันนี้ลองนะครับ เพิ่นเน้นที่แปดแปดเก้า แคปหน้าจอกันเลยครับ เลขพระอาจารย์ปริศนา เขาหลายงวดแล้วเด้อครับนี่เลขพระอาจารย์ปริศนา มาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นตรงกับเจ้าใดแน่ เลขลับกทม ไม่เข้านะครับ เลขปู่ห้าหมื่น หนึ่งเจ็ดมาได้อครับนี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ตรงกัน เลขอาจารย์วัดป่า มีบ่ครับแปดเจ็ด แปดเก้า นี่ครับ แปดเก้าเจ็ดแปด แต่แปดเก้าดังแห้งบ่ฮู้สิซื้อได้บ่ เลขแมวเลขอาจารย์อุดรนี่ ลองลุ้นเบิ่งนะครับเลขอาจารย์อุดร เพิ่นให้หนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แต่เพิ่นว่าศูนย์ดับเด้อครับ นี่ครับ เลขอาจารย์สายมีแปดเจ็ดนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางที่ดีมาฝากทุกท่านนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ บอสนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ